สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้รดาบาร์เบอร์นะคะ จะมาแชร์เทคนิคการกันขอบแล้วก็การเซ็ตผมให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็คือลูกค้าเนาะมาตัดผมที่ร้าน แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนช่วงที่เราตัดผมให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าลูกค้ามาตัดผมเนาะเดี๋ยวเราจะคุยไปด้วยแล้วเราก็จะแชร์เทคนิคไปด้วยเนาะ ลูกค้ามาตัดผมที่ร้าน แล้วลูกค้าก็มีปัญหาว่า ผมต้องการทรง slick back ทรง slick back ก็คือทรงที่ผมยาวๆด้านบนเนี่ยเสยไปข้างหลัง slick back ก็คือการใส่เจลแล้วเสยไปแค่ข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ลูกค้าบอกอยากได้อย่างนั้น ก็เลยแนะนำลูกค้าไปว่า ทำได้โดยวิธีการเราต้องเซ็ตผมด้วยการใช้เจลนี่แหละ ลูกค้าเขาก็อย่างว่านะผู้ชายเนาะ ถ้าเกิดทำออกไปจากช่างเนี่ยก็หล่อแต่พอไปทำเองที่บ้านเนี่ย เขาก็จะทำไม่ค่อยหล่อเหมือนที่อยู่ตามร้านทั่วไปเนาะช่างก็สังเกตเห็นนะบางคนหล่อหล่อออกจากร้านนะเพราะว่าอะไรช่างเซ็ตเป็นก็เลยออกไปหล่อเนาะเดี๋ยววันนี้เราแชร์เทคนิคนะ การกันขอบแล้วเราก็จะมาแชร์เทคนิคการเซ็ตผม แล้วก็ปัญหาของการเซ็ตผมไม่เป็นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาแชร์เทคนิคการกันขอบก่อนนะคะทุกคน เหมือนเดิมช่างก็เคยแชร์เทคนิคการกันขอบไปแล้วเนาะ ก็คือเผื่อใครมาเปิดเจอคลิปนี้อ้าวนายแบบคนนี้หล่อจังเลย มาเปิดเจอคลิปนี้ ก็มาดูคลิปนี้ ใครจะดูคลิปไหนก็ดูได้นะ แต่ละคลิปอะที่ช่างลงไปอะถึงทรงจะเหมือนกัน วิธีการขอบจะเหมือนกัน แต่เทคนิคที่ทุกคนจะได้ก็คือ การที่ช่างเนี่ยแชร์ประสบการณ์แต่ละคลิปเนี่ย ช่างดูแล้วช่างจะแชร์ประสบการณ์แต่ละคลิปเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกันนะ ทุกคนก็เข้าไปดู บางทรงเหมือนกัน ตัดออกมาก็ไม่เหมือนกัน เพราะอะไรทุกคน เพราะรูปหน้า เพราะฐานผมแต่ละคนไม่เหมือนกัน ช่างก็เลยถึงแม้จะทรงเดียวกัน ช่างก็จะแชร์ออกไปเพื่อที่จะให้คน ที่จะเป็นช่างใหม่หรือเพื่อนๆที่จะตัดผมได้ดูได้เข้ามาชมว่าเฮ้ย การตัดผมรองทรงสูงเนี่ยมันก็แค่รองทรงสูงอะทำไมต้องออกคลิปหลายๆคลิป เพราะว่าปัญหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ การกันขอบก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ดึงให้มันตึงเข้าไว้ ตึงเข้าไว้ไม่มีบาดแล้วก็อย่าไปกดแรง เทคนิคก็เท่านี้เอง ทุกคนจะกันส่วนไหนก่อนก็ได้ จะกันจรก่อน จะกันตรงไหนก่อน ช่างว่าไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่าเราอย่าให้บาดลูกค้าคือ ช่างว่ามันโอเคละ แต่วิธีการทำนี่คือ ดึงเนื้อให้ตึงแล้วก็กดใบมีดเบาๆนะคะ กดใบมีดเบาๆ วิธีการทำเนาะ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ทุกคนก็ไปติดตามได้นะ กับนายแบบคนนี้มีช่างลงไปประมาณ คลิปกันขอบน่าจะลงไปแล้วนะ คลิปนึงอะถ้าช่างจำไม่ผิดเนาะ ทุกคนเข้าไปดูได้นะ ในคลิปวิธีการกันขอบแล้วก็แชร์ประสบการณ์ช่างก็กันให้น้อง ให้ลูกค้า เดี๋ยวช่างก็จะแชร์ประสบการณ์ที่ ช่างเจอมา วันนี้ช่างเจอแบบนี้ ช่างก็จะแชร์ประสบการณ์แบบนี้ วันนี้ช่างเจอแบบนี้ ช่างก็จะแชร์ประสบการณ์ ประสบการณ์หน้าร้านด้วย ประสบการณ์การตัดผมด้วย ประสบการณ์การกันขอบด้วยว่า ทำยังไงเนาะ ลูกค้ามีสิวมีอะไร เราควรจะหลบไหม เราควรจะทำยังไง ให้ลูกค้าไม่มีบาดแผลนะทุกคน กันขอบช่างไม่หมุนกระจกไม่หมุนโต๊ะนะคะ ด้านซ้ายยังไง ด้านขวาเราก็ทำอย่างนั้น ดึง นิ้วโป้เราเนี่ยดึงให้ตึง แล้วเราก็ใช้ใบมีดเนี่ยกดลงไป แต่ถ้าทุกคนที่เป็นช่างใหม่นะ ช่างก็เคยพูดเรื่อยๆนะ ถ้าเรายังไม่เก่งเรื่องใบมีดเนี่ย เราก็ใช้เทคนิค หาบัตรปัตเตอร์เลียนเล็ก ตัวกันขอบอะนะทุกคน ทำจิกทำรอยทำให้เป็นขอบเพื่อที่ว่าเวลาลงมีดโกนน่ะ ลูกค้าเขาก็จะได้ไม่เจ็บมาก เราก็ลงแค่ผิวๆ ถ้าช่างใหม่คนไหนเนาะ ที่ยังกันมีดโกนไม่เก่งอ่ะ มันก็มีวิธีแก้ได้นะทุกคน แล้วเราก็ฝึกทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆก็ทำเป็นเองนะคะ ไม่ใช่เราดูอย่างเดียวนะ ดูอย่างเดียวไม่เป็นนะทุกคน ต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ พอมากันด้านหน้านะ เดี๋ยวช่างจะโชว์กันด้านหน้าทางด้านนี้ด้วยนะ ฝึกปฏิบัติ ดูฝึกปฏิบัตินะ แล้วก็ลงมือทำ ดูแล้วก็ทำนะคะ ทรงที่ช่างตัดให้ลูกค้านี้ช่างดีไซน์ออกมา เปิดข้างนะคะ หลังนวลแล้วก็ขึ้นไปดำนะ ไม่ใช่ว่าเปิดข้างหลังนวลรอบศีรษะ ทรงนี้ช่างเป็นดีไซน์เปิดข้าง หลังนวลดำนะคะ ที่ตัดให้ลูกค้าไป เรากันจรใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคว่า เซ็ตผมอย่างไร ตอนแห้งเนี่ยตัดช่างตัดแล้วช่างยังไม่ได้เซ็ตนะ ช่างตัดออกมาแล้วลูกค้าได้ทรงแบบนี้ แล้วก็อยู่ทรงแบบนี้เลย แล้วก็ปัญหาของการที่ลูกค้าเซ็ตผมเนี่ยมีปัญหาอะไร เดี๋ยวช่างกันจรเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่างจะ เซ็ตผมให้ดูเนาะช่างก็คลิปที่แล้วช่างก็กันจรแล้วก็เซ็ตผมให้ดูไปแล้ว ลักษณะหนึ่ง ลักษณะของคนผมตรงเส้นลวด อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าจะออกคนละสไตล์ ผมอันนั้นเขาจะลูบแต่ฐานผมลูกค้าเนี่ยเขาจะเป็นฐานผมคล้ายๆผมหยิกหยักโศกนะทุกคน เนี่ย เวลาช่างตัดเสร็จแล้วเนี่ยโดยที่ช่างยังไม่ได้เซ็ตนะเดี๋ยวช่างจะหวีให้ดูก่อนนะ เนี่ยลักษณะฐานผมเนี่ยด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยช่างตัดให้ดูเดี๋ยวช่างวนให้ดูเลย นี่นะคะเนี่ยเปิดข้างข้างหลัง นวลแล้วก็ดำนะคะ การดีไซน์มันดีไซน์ได้หลายแบบเปิดข้างหลังนวลดำ เปิดข้างหลังนวลทั้งศีรษะ เปิดข้างหลังทุย เปิดข้างหลังรองทรงกลาง เปิดข้างหลังต่ำ เปิดข้างหลังทุยสูง ทรงก็มีแค่นี้แหละทุกคนแต่เพียงแต่เราเนี่ยดีไซน์ยังไง ให้มันเหมาะกับลูกค้าที่เขามาตัดผมที่ร้านเรานะคะ เนี่ยด้านข้างนี้เป็นไงคะมันจะออกขาว ขาวนวลกลืนเปิดข้างหรือตรงหลังก็เป็น ดำนวลนะคะสองข้างนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวต่อไปช่างจะบอกว่าลูกค้าทำไมเซ็ตผมไม่เหมือนกับที่ร้านเลยแล้วก็เซ็ตยังไงที่ทำไม่ให้มีปัญหา ลูกค้าเขามีปัญหานี่นะคะทุกคน การที่ใส่เจลเซ็ตเนี่ยถามว่าหล่อไหม หล่อทุกคนนะที่ใส่เจลและเซ็ตเนี่ยถ้าเซ็ตเป็นเนี่ยหล่อเลยถึงเซ็ตไม่เป็นดูมั่วๆซั่วๆมันก็ดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแฟชั่นเนาะ แต่ว่าการที่เราเซ็ตผมแล้วเราใส่เจลมากเกินไปเนี่ย ที่ลูกค้าเขาใช้เนี่ยเขาจะขยี้ไปถึงหนังศีรษะนะทุกคน ปัญหาที่เกิดก็คือ การหมักหมมของตัวเนื้อเจลเนี่ยมันจะหล่นไปที่ฐานศีรษะนะคะ ตอนนี้ก็คือลูกค้าเขาจะมีเนาะถ้ามองใกล้ๆนะช่างจะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะมีผมที่หลุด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  ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนี่ยเกิดจากการที่ว่าใส่เจลแล้วก็หมักหมมตลอด ทีนี้ช่างจะมาแชร์เทคนิคว่าใส่เจลยังไงให้หล่อแล้วก็ลดปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหา ของการที่ หนังศีรษะเนี่ย พวกสารพวกเคมีอะไรพวกนี้จะไม่หล่นไปที่หนังศีรษะแล้วก็หมักหมมเวลาอากาศบ้านเราร้อนๆเนาะมันก็จะคัน คันคันแล้วก็เกาเกาแล้วทีนี้เป็นไงคะ สะสมไปสะสมมาผมเราร่วงบางลงทีละนิดทีละนิด โดยที่ไม่รู้ตัวนะส่วนมากช่างจะเจอบ่อยมากเลยลูกค้าที่ตัดผมสไตล์ วินเทจพอไถเฟดปุ๊บ ผมร่วงเป็นจุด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 นะบางคนอายุ20ต้นๆนะทุกคน เกิดจากการที่เซ็ตผมแล้วก็หมักหมมนี่แหละเดี๋ยววันนี้ช่างจะ มาแชร์วิธีการเซ็ตยังไง ที่ไม่ให้ดูเหนอะหนะศีรษะ แล้วก็เซ็ตยังไงที่แบบถนอมหนังศีรษะเราอะนะ แล้วก็ดูหล่อนะ ช่างก็จะใช้สเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์นะนี่นะ เป็นสเปรย์แล้วช่างก็ฉีดใส่หวี ฉีดใส่หวีแล้วช่างก็ ช่วงฐานผมด้านข้างเนี้ย ส่วนมากมันจะดีดกลับใช่ไหม เราก็เน้นหน่อย พอเราใช้สเปรย์ฉีดใส่หวีปุ๊บเราก็เน้นหน่อย ลูบนะคะ ไม่ต้องลูบให้ติดหนังหัวเรานะ เอาแค่ปลายๆผิวๆ ส่วนมากอะฐานผมแบบนี้มันจะฟูทุกคน ปลายๆผิวๆอย่างนี้ เนี่ยถ้าเราไม่ใช้เจลเหนียวเนี่ย เราใช้ผิวๆปลายๆอย่างเงี้ย ฐานทรงที่มันดูแบบ เป็นธรรมชาติข้างบนเนี้ย มันก็จะไม่ แบนอย่างเงี้ย ทุกคนเข้าใจไหม มันจะไม่แบนอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการแบนก็ได้ เราก็ต้องใช้เจลตัวเหนียวๆอะ แตะแตะแตะลงไป แต่ทีนี้ช่างก็จะประมาณนี้ ถ้าเราต้องการยังไงเราก็ใช้เนี่ย ปรับเอา ใช้มือเราปรับดูกระจกสิ เฮ้ย เอาลงมาอีกหน่อยนึงก็สวยนะ หรือว่าจะเอาขึ้นยังไงก็สวยนะ ใช้วิธีการฉีดใส่หวีนะทุกคน ฉีดใส่หวีอย่างนี้ ตรงไหนที่ส่วนมากมันจะมีปัญหา ออกมาแล้วไม่สวยเนี่ย ใช้หวีหวี หวีอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดตรงทุกคนบางคนต้องการทรง slick back ใช่ไหม slick back นี่คือการเสยใช่ไหม แล้วทีนี้เวลาหวีลงมาเนี่ย ช่วงนี้มันยังจะแบบ มันยังจะกางออก ทำยังไงมันจะกางออก ถ้ามันไม่กางออกก็ดีไปอะใช้เจลแข็งเนี่ยอะ หวีขึ้นไป อ้าว เฮ้ย ไม่กางนี่ ไม่กาง ก็หวี หวีเนี่ย เราแค่บล็อกเฉพาะช่วงที่ทำให้ผมเราเนี่ย มันดูด้านหน้าแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันไม่ smooth เราใช้ตัวนี้บล็อก โดยที่เราใช้สเปรย์บล็อก โดยที่เราไม่ต้องไปใช้ทั้งหัวนะคะ ทั้งศีรษะนะ เราก็บล็อกเฉพาะช่วงนี้ แล้วมีเทคนิคอย่างนึง อ้าว บล็อกไปบล็อกมาไม่อยู่ แล้วมันจะมีเศษผมด้านหน้าอย่างเงี้ยนะ เล็กๆน้อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะให้ดูทรงผมดูเนี้ยบ เรามีเจลเหนียว เจลเหนียวเราอย่าไปทิ้งนะ ถึงมันจะทำให้เราผมร่วงอ่ะ เราแตะๆนะคะ ใช้คำว่าแตะๆ เก็บทรง ตรงไหนที่มันแบบเศษผมมันออกมาเงี้ย มันไม่สวยอ่ะ เราอยากให้มันเนียบๆเนี่ย ใช้คำว่าแตะๆ แต่ไม่แตะไปถึงตัวฐานศีรษะนะ ฐานเนื้อของศีรษะ ตรงไหนที่มันเฮ้ย ตรงนี้มันจะต้องเวลาเราขับรถนะ มันจะหล่น มันทำให้เราไม่หล่อ เราเอาเหนียวๆอ่ะ แค่ป้ายๆพอทุกคน แล้วเราไม่ต้องการความฟู เราก็ใช้ตัวเหนียวๆนั่นแหละ แตะขึ้นแตะลงแตะตรงไหนอะที่มันดูไม่สวย เราจะไปขยี้ทั้งศีรษะ ถ้าเราขยี้ทั้งศีรษะเหมือนเราไปตัดวินเทจนะทุกคน มันหล่อจริง แต่ถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะ ปัญหามันจะเกิดนะ เราต้องทำยังไงที่ว่าเราหล่อ แล้วเราก็ดูแลหนังศีรษะเราด้วยไปในตัว ทุกคน หล่อไหม เห็นไหม slick back ก็คือการเสยสองข้างเพื่อที่จะโชว์ด้านข้างเนี่ย โชว์ fade ด้านข้างเนี่ย ให้เห็นฐานผมที่เราไถมาเปิดข้างหลังนวลแล้วก็ดำขึ้นไปนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยทรงที่ลูกค้าเขาอยากได้ slick back ก็คือการหวีเสย ชอบไหมคะ ถ้าเราไม่หวีเสย เราหวีเป๋ก็ได้นะ หรือเราจะทำ curve ถ้าเราทำ curve นะ เราใช้นิ้วของเราเนี่ย เห็นไหม นิ้วของเราเนี่ยกรีดลงไปเบาๆค่ะ กรีดลงไปเบาๆ ทำ curve ให้กับผมให้มันดูมีอะไรหน่อย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ฐานผมลูกค้าเขาจะมี curve เห็นไหมคะ มี curve ดัดแปลงได้หมดค่ะทุกคนเห็นไหม curve จะมีอยู่ที่บนศีรษะแล้ว เราจะได้ทรงหลายๆทรง แต่ตอนนี้ลูกค้าเขาชอบทรงนี้ ช่างก็จะทำเป็นทรงแบบ slick back เสยให้เขานะ แล้วก็ใส่ curve โดยการใช้นิ้วเนี่ยกรีด เนี่ยประมาณนี้ นะคะ ชอบไหม เนี่ย นี่นะคะทุกคน นี่คือวันนี้ก็คือช่างก็จะแชร์ประสบการณ์ เนาะปัญหาของฐานผมลูกค้าที่ใส่ เซ็ตไม่เป็น แล้วก็ปัญหาที่ทำให้ผมเขาร่วงเนาะส่วนมากช่างจะเจอแบบนี้แหละ ช่างก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะได้ดูได้ฟังได้เอาไปปฏิบัตินะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะรดาบาร์เบอร์ สวัสดีนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ